ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมังกรนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ สัปดาห์ที่ ดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาราศีมังกรได้เกษตราธิบดีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ดาวพฤหัสนั้นยังคงโยกหน้าลัคนาราศีมังกร นะครับได้เกษตราธิบดีและอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งก็โยกหน้าเหมือนกันได้มหาอุดและเป็นปทุมเกณฑ์ คำว่ามหาอุดนะครับหมายถึงความสูงส่ง หมายถึงความสำเร็จหมายถึงองศาของดาวที่มันมีความสุขสว่าง พร้อมกับไปได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ซึ่งศุกร์อยู่ในภพที่สามได้ปทุมเกณฑ์เนี่ย หมายถึงเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบหรือเป็นช่วงที่เรานั้นเนื้อหอม สรุปความตรงนี้ก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ถ้าเอากันง่ายๆนะครับจะได้ จำกันง่ายๆดวงคุณจะขยับดีในช่วงวันพฤหัสเอ่อพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ห้าวันตรงนี้เป็นห้าวันที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะ happy และมีความสุข happy ในดอกที่หนึ่งก็คือว่าการเงิน happy มีความรู้สึกถึงโชคดีในเรื่องของการเงินหรือมีรายได้พิเศษเข้ามาในวันพุธ พฤหัสศุกร์ก็จะ happy ในเรื่องของความรักมีคนมารักมาชอบหรือเรามีความรู้สึก ว่าเรานั้นมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นอ้าวคนเราเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ไปไหนคนรักคนชอบ จิตใจมันก็เบิกบานไปด้วยไม่ใช่เรื่องแปลกครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ชิลๆสบายๆส่วนวันจันทร์และวันอังคารที่ผมเว้นไว้นั้นนะครับจะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดใจเข้ามา ใครที่มีแฟนหรือคนรักอยู่แล้วช่วงจันทร์กับอังคารเหมือนกับจะมีเรื่องทำให้ทุกข์ใจไม่สบายใจมีเรื่องทำให้วิตกกังวลให้ระแวงจันทร์กับอังคารนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่เรารู้สึกหงุดหงิดใจไม่รู้ว่าคนที่มาชอบเราหรือเราไปชอบเขานั้นเขาคลีนหรือเปล่ามีเจ้าของอยู่หรือไม่นี่คือสิ่งที่คุณจะหงุดหงิดใจในช่วงวันจันทร์และวันอังคาร สองวันตรงนี้แหละผมบอกไว้ชัดเจนแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ดาวอีกชุดหนึ่งซึ่งมีดาวทั้งหมดสี่ดวงอาทิตย์พุธราหูแล้วก็มฤตยู ไปครองอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน ถ้าอธิบายความให้ฟังตรงนี้งานของคุณหรือสิ่งที่จะทำให้เกิดรายได้น่าจะมาจากโซเชียลมีเดียซะส่วนใหญ่เลย เยอะเลยครับอาจจะมี income หรือมีรายได้ที่ดีเข้ามาแล้วก็พยายามพยายาม ติดต่อเจรจากับใครให้พูดจากันดีๆให้ใช้ภาษาที่ดี นะครับโอกาสสำเร็จมีสูงนี่คือด้วยอิทธิพลของดวงดาวทั้งสิ้น ซึ่งจะว่าไปแล้วในสัปดาห์หน้าลัคนาราศีมังกรดาวก็ดูเหมือนกับจะเดินดีเกือบแทบจะทุกดวงทีเดียว นะครับแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องขยันหมั่นเพียรแต่เอาเป็นว่าโชคลาภมีเข้ามาไม่ขาดมือก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี